สวัสดีครับ กลับมาพบรายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนรถติดนะครับกับผม Kru Soop วันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของรถนะครับประเภทต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีรถหลากหลายแบบนะครับ
Okay.
ซึ่งรถแต่ละแบบก็จะมีลักษณะเด่น ลักษณะเฉพาะของมันยกตัวอย่างเช่น มีรถเก๋งนะครับ รถเก๋ง ลักษณะของมันก็คือมันจะโดดเด่นในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับในการไปไหนมาไหนต่างๆนะครับระยะทางที่ไม่ไกลมาก สิ่งที่รถเก๋งทำไม่ได้คืออะไร สิ่งที่รถเก๋งทำไม่ได้ก็คือการบรรทุกของหนักๆ การแบบ ต้องลุยป่าลุยโคลนอะไรเงี้ยรถเก๋งไม่เหมาะ แต่เหมาะกับการที่ไปเยี่ยมญาตินะครับ ไป อะไรพวกนี้นะครับ ไปที่ใกล้ๆนะครับ ไปทำธุระต่างๆ ที่มันไม่ไกลมาก รถกระบะนะครับ รถกระบะก็โดดเด่นในเรื่องของการบรรทุกของนะครับ ในเรื่องของการลุยนะครับ จะออกแนวลุยๆหน่อยนะ บรรทุกของหนักนะ แล้วก็ไปได้ระยะทางที่ถือว่าไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบรรทุกของเยอะๆไปเลย ก็ต้องเป็นรถสิบล้อ รถพ่วง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งรถแต่ละชนิดก็จะ มีความโดดเด่นในแบบของตัวเองนะครับ มันเหมือนกับคนเรานั่นแหละครับ คนเราก็จะมีความโดดเด่น มีลักษณะเฉพาะของแต่ละคน บางคนเขียนเก่ง บางคนสอนเก่ง บางคนร้องเพลงเก่ง บางคนว่ายน้ำเก่ง บางคน ก็คือแต่ละคนน่ะมันมีความสามารถหลากหลายในแบบของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับคนอื่นว่าทำไมคนอื่นทำสิ่งนั้นเก่งแต่คุณไม่เก่ง ก็เป็นเพราะว่าคุณ มีความโดดเด่น มีความพิเศษในตัวของตัวเอง คุณไม่ต้องไปเทียบกับใคร คุณเทียบกับตัวเอง แล้วก็คุณพัฒนาสิ่งนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นรถกระบะ คุณไม่ต้องแข่งบรรทุกของกับรถบรรทุก นะครับ ถ้าคุณเป็นรถเก๋ง คุณก็ไม่ต้องแข่งลุยป่านะครับ หรือว่าบรรทุกของหนักๆ อย่างรถกระบะนะครับ ส่วนไอ้รถบรรทุกนะครับ ถ้าคุณคือรถบรรทุก คุณก็ไม่ต้องไปแข่งความเร็วกับรถกระบะ หรือ ว่าแข่ง ไปไหนมาไหนที่มันคล่องตัว รถบรรทุกก็ไม่ต้องไปแข่งกับเขานะครับ คุณก็ทำสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด ทำโฟกัสกับสิ่งที่คุณถนัดที่สุด แล้วทำสิ่งนั้นพัฒนาสิ่งนั้นนะครับ นั่นแหละจะทำให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ถนัดจริงๆนะครับ คุณว่ายน้ำเก่ง คุณก็หัดว่ายน้ำ คุณแข่งกับตัวเองว่ายน้ำ แล้วคุณก็ว่ายน้ำให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วสิ่งนั้นมันจะเป็น คุณค่าที่มันจะ เกิดขึ้นในตัวคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรักได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณว่ายน้ำเก่ง คุณไม่ต้องไปแข่งวิ่งกับใคร ถ้าคุณพูดเก่ง คุณไม่ต้องไปแข่ง ว่ายน้ำกับใคร ถ้าคุณ มีศิลปะการต่อสู้ คุณก็ไม่ต้องไปแข่งวิ่งกับใครนะครับ ถ้าคุณเขียนเก่งนะเป็นนักเขียน คุณก็ไม่ต้องไปแข่งร้องเพลงกับใคร คุณก็เขียนทำสิ่งที่คุณถนัด แล้วพัฒนางานนั้นให้มัน มีความสร้างสรรค์ แล้วก็ออกมาในรูปแบบที่หลากหลาย แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดเท่าที่คุณจะพัฒนาได้ รับรองว่า คุณค่าของคุณนะครับ หรือว่าความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แล้วก็สิ่งนั้นมันจะให้อะไรบางอย่างกับคุณแน่นอน ซึ่งผมบอกไม่ได้ว่ามันจะให้อะไรตอนไหนเมื่อไหร่ แต่ว่ามันจะ มีโอกาสที่คุณจะได้ใช้สิ่งนั้นใช้ความถนัดของตัวเอง ไม่ช้าก็เร็วนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับรายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนรถติดนะครับ อย่าลืมว่าคุณเป็นรถอะไร แล้วก็ใช้รถของคุณให้มันเหมาะสมนะครับ กับสิ่งที่คุณ ถนัดแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รักที่จะเป็นมากที่สุด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ